ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ว่างนะครับ บรรยากาศเข้ามาเล่าถึงบรรยากาศกับเรื่องราวการปฏิบัติภารกิจ นะครับชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่ง เป็นแหล่งที่มีทองคำดำเยอะที่สุดนะครับ แต่เขาพระวิหาร ไล่ยาวไปจนถึงสามเหลี่ยมมรกตเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของทหารพรานเรานะครับ ที่รับผิดชอบอยู่ แนวรบด้านนี้ ซึ่งส่วนมากผู้ลักลอบเข้ามาตัดก็ ทั้งคนไทยเรามั่งแต่ส่วนมากจะมาจากฝั่งกัมพูชานะครับ ใช้คำว่าโจรดีกว่านะ โจรใน เครื่องแบบ ก็มีทั้งอาวุธสงครามมีทั้ง M79 นะครับก็ใช้คุ้มกัน มอดไม้ของเขานะครับ เราจะมาสำรวจก่อนมาแจ้งพิกัดเหมือนวัดพิกัดนั่นแหละไม่ได้พกเขาไว้ปืนอะไรมาหรอก อย่างพวกทำท่าหลงเข้ามาวัดพิกัดจดพิกัดไม้ตรงนู้นตรงนี้ มีทหารลาดตระเวนมาไหมวันไหน นี่ เราได้จากการข่าวครับ จับพวกที่ลักลอบเข้ามาก่อนที่ส่งเรือนจำกันทรลักษ์ บางครั้งก็ปะทะกันนะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวการปะทะกัน ให้ฟังนะ ก่อนที่จะมีการเปิดศึกเขาวิหาร การปะทะกับพวกลักลอบตัดไม้พยุงซึ่งเป็น ข้ามมาจากฝั่งกัมพูชานี่บ่อยนะครับแต่มันไม่ออกข่าวเองเว้นแต่จับได้ถ้าจับตายไม่ออกข่าวนะครับ ฐานปฏิบัติการ ด้านหน้านั่นคือซัมแต่ถ้าใครเคยไปรบเขาวิหารจะรู้จักซัมแต่นะครับ ที่ เข้าไปทางเขื่อน เขาเรียกอ่างเก็บน้ำนะครับ บ้านโศกคำป้อม เลี้ยวขวามือลงไป ซึ่งคนแถวนั้นจะ รู้จักเพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งเป็นตำเป็นกันชนเขื่อนกันชนเขตแดนกับเขาวิหารหรือเลยเขื่อนนั้นลงไปมันป่าเลี้ยงวัวแล้วก็ จะเป็นรอยต่อเป็นสันเขานงรักเราจะมีช่องทางหนึ่งลงไป เรียกว่าซัมแต่ ทางนั้น พวกตัดไม้แต่ก่อนที่สัมปทานเขาจะใช้เส้นทางนั้นลำเลียงเข้าเขมรนะครับเพราะเป็นทางเส้นทางไปกับรถไม้เนี่ยรถวินรถอะไรนี่แหละ ก็เลิกมันขึ้นเป็นทางเกวียนทางอะไร ซึ่งเป็นช่องทางที่ขึ้นมาง่ายมาสะดวก ทหารพรานเราก็จะรับผิดชอบโดยการไปเฝ้าตามช่องทางจุดต่างๆตรงนี้จุดซัมแต่ก็ไป ก่อนนั้น ไม้พยุงยังไม่ดังแต่มีทหารเขมรอยู่ เขมรแดงนี่นะครับผมน่าจะเขมรแดงนะที่สมัยพักกับรัฐบาลแล้วมาอยู่ เวลาเขาจัดงานสงกรานต์ในประเทศไทยที่เขื่อนนะ ก็จะมีทหารเขมรขอเข้ามาเที่ยวโดยติดต่อประสานงานกับทหารพรานเราต้องผ่านมาทางนั้นแต่ต้องวางอาวุธ ปลดอาวุธในฝั่งนู้นนะครับ ในฝั่งเขาแหละเดินเท้าเข้ามา พอทำแต่ไปก็มีฐานป่ามันลานป่ามันครับเป็นทำไร่เราก็เลยเรียกตามชื่อตามภูมิประเทศ เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ในฝั่งไทย บางทีชาวบ้านก็สงสัยครับเอ๊ะทหารอะไรมาจากไหนเพราะใส่ชุดเขียวนะเขาจะใส่ชุดเขียวเขามีรูปนครวัด แต่เราก็ที่ไทยเราไม่ได้ว่าอะไรใจดีเพราะตอนนั้นยังไม่มีเรื่องมีราวกัน แล้วก็ข้ามมาเล่นนะบางคนก็ หล่อเหลานะบางคนก็ดำ ถึงเวลาก่อนจะ4 โมงเราก็ต้องให้เขากลับเขาจะรู้เวลามาช่วงนี้แล้วก็กลับ คือเราต้องเข้าใจนะบางทีคนอยู่ในป่านะหาโรงเรียนโดนเกณฑ์มาอยู่ตามป่าหมู่บ้านมา ได้มามีเวลามาเที่ยวมาอะไรในฝั่งได้ ก็มีความสุขใจเขาใจเราเหมือนเราแหละ <laughs> มาพูดเรื่องเหตุการณ์ที่ ในปะทะกันกับรุ่นพี่ทำให้รุ่นพี่พูดให้ฟังนะ เราก็เรื่องราวมาถ่ายทอด ช่วงนั้นไม้พยุงจะ เยอะมากนะครับและการลักลอบเข้ามาตัดนี่เยอะจน มีคำสั่งนะครับจากแม่ทัพให้ ทหารพรานเรา ลาดตระเวน ดูแลตรวจตามแนวชายแดนตามหลักเขตแล้วก็ จัดการกับพวกลักลอบตัดไม้พยุง ที่สำคัญเมื่อเราจัดชุดออกไป ต้องอาวุธพร้อมครบมือครับเพราะว่าบางทีเราเดินสวนกับทหารเขมรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าพวกนี้ตัดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าคอยหลังบางทีเราลงในนี่ไม่ได้มันยิงมาในหลัง มันจะดักยิงตามหลังเพราะฉะนั้นต้องยืนคุมมันก็คุมมันมันไปแล้วก็ค่อยไปนะ อย่าไปหันหลังให้มัน ข่าวถึงเหตุการณ์ปะทะ นั่นแหละ ที่ซำแต่ วันนั้นก็ มีการตัดไม้ลักลอบข้ามเข้ามาตัดไม้ตามปกตินะครับมันมีเสียงเลื่อยแต่มันเบา ข้ามมาเนี่ยฝั่งนู้นจะตัดท่อนละเมตรละเมตรแล้วใส่หลังแบกแล้วก็กิ้งลงข้ามฝั่งเขานะสันเขาไรมันก็เป็นฝั่งกัมพูชาเราทำอะไรไม่ได้ พานเราสืบทราบก็จัดชุดลาดตระเวนไปพิสูจน์ทราบตาม พิกัดที่ได้ยิน พอไปถึงระยะ พอได้ยินเสียงเลื่อยกับเสียงคนคุยลงเล่น ต้องระวังนะครับใช้กล้อง ส่องหาไม่ได้ส่องดูคนตัดนะครับ ส่องดูคนเฝ้าเขาจะมียามว่าเหตุที่มีอาวุธสงคราม อยู่ประจำจุดละ4 ถึง 5 คนนะครับนี่แล้วแต่เขาจะจัดนะ ถ้าเขามาเยอะก็จะมาแบบนี้นะครับ ลึกเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ย พอทราบแล้วว่ามีใครจากไหนบ้าง ก็ได้วางกำลังกันเข้าตามจุดซุ่มที่ เป็นจุดกำบังนะ ที่คิดว่ากระสุนฝ่ายเขาจะไม่โดนเรา เมื่อทำการวางกำลังเสร็จนะครับทางเราก็จะ ร้องเตือนกดเตือน ไปภาษาไทยภาษาเขมรเพราะในชุดทหารพรานจะมีทั้งคนที่พูดเขมรได้ เตือนบอกให้หยุดในเรื่องที่คุณก้าวข้ามมาในฝั่งไทยแล้วก็เข้ามาตัดไม้ นี่แหละ แต่ฝ่ายนั้นจะไม่ฟังนะครับพอได้ยินเสียงว่าทหารทะเฮียนไทยทะเฮียนไทย นี่เขาจะยิงใส่เลย พวกที่ตัดที่ไม่มีอาวุธก็จะวิ่งหนีข้ามไปฝั่งเขาแหละ วิ่งหนีทางไหน มาไหนก็ไปทางนั้นหาที่หลบ ปกติพวกนี้จะหนีนะวันนี้มันปะทะ จริงๆเราก็ต้องการจับตายอยู่แล้วนะครับ จึงได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น ยิงล้อมจนเขาถอยหนีลงไปต้อนเราต้อนให้ไปลงบนหุบเพราะว่ามันข้ามมาใช่ไหม มันต้องวิ่งหนีกลับถอยกลับเข้าไปประเทศให้ได้ฝั่งนู้นให้ได้แต่วันนั้นโดนต้อน แต่ฐานใหญ่เขาก็ยิง M79 มาสนับสนุนนะครับ เขารู้ว่าคนเขาโดนมันมีการวิทยุไปอ่ะ ลูกยาข้ามมาปุ่มก๊อกบุ่ม ห่างกันประมาณ2 นาที ลงอยู่ประมาณ3 ลูก นะครับ เป็นการยิงช่วยเขาคิดว่าเราไล่ตามคือเขาเห็นว่าเราไล่ตามไงมันมองเหมือนว่ารู้ว่าเราไล่ตามติดตามพวกที่หนีก็เลยยิงข้ามหัวพวกที่วิ่งนะ ถ้าใครเคยเป็นทหารเคยปะทะจริงๆจะรู้ว่ามันเป็นแบบเหมือนคุณไล่ตามเขาเนี่ยขับรถไล่ตามแล้วฝั่งนู้นจะยิงข้ามมาสกัด อย่างนี้ครับแต่มันยิงตรงไม่ได้ลูกปืนอ่ะเลยหัวพวกเราไปตกข้ามหลังพวกเราไปเพราะถ้ายิงลงมาทางกลางจะโดนพวกเดียวกันด้วยนะครับ ก็เลยโดนตอบโต้ไป ส่วนพวกนี้ที่หนีนี่คือไปไม่ถูกแล้วพอมันโดนต้อนมันวิ่งเข้าไปในหุบ ถอยถอยไปในหุบคือโดนต้อนให้ลงหุบ รุ่นพี่บอกว่าถ้ามันนั้น ให้ตายหมดนี่คงไม่เหลือนะครับเพราะแค่เอาระเบิดมือเนี่ยคนละลูกที่มีเนี่ย เขวี้ยงเข้าไป ในหุบ2 ลูกนั้นก็ไม่เหลือนะครับ3 คนนะที่เหลือที่ถอนตัวหนีไม่ทันที่หนีที่ต่อสู้นะ แต่วันนั้นใจดีครับ กองบอก พอแล้ว ต้อนมันเข้าไปให้มันวางอาวุธ เนี่ยลุกขึ้นมาแต่ตัวครับมาถอดเสื้อผ้า เพราะว่า ถ้ามันขึ้นมาว่าอาวุธไม่ได้นะพวกนี้ไปจะไม่ได้จึงให้ถอดทิ้งอาวุธถอดผ้ามาให้เห็นตัว ฮะ ให้เห็นตัวเพื่อความปลอดภัยเพราะในป่าไปตรวจค้นมันไม่ได้มันฝั่งนู้นมันก็ยิงมาอยู่ แล้วก็ ปล่อยไปแต่พวกที่เหลือเนี่ยที่โดนไม่รอดนะคือจับ เสียหนึ่งก็มีเสียชีวิตหนึ่งนะครับ แล้วก็จับเป็นได้ในฝั่งไทยพวกมอดลูกหาบ ก็คือวันนั้นน่ะถ้า เอาจริงจริงคือตาย อันนี้คำบอกเล่าจากรุ่นพี่ผมนะก่อนที่ผมจะมารับฐานนะ เพราะว่าจะสลับฐานกันไป3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งเวียน บางหน่วยก็ขึ้นไปสกัดยาเสพติดแม่น้ำโขงมากองร้อยก็จะอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ อันนี้ก็มาพูดให้ฟังกับ เขาเรียกว่าโจรชายแดน ข้ามมาตัดไม้นะครับ ก็เจอกับพี่พานเรา ซึ่งจิตใจลุกลบไม่ต้องห่วงครับทหารพรานแก่ๆนั่นคุณอย่าบอกว่าเขาแก่ในตัวนะเขาประสบการณ์เขามากมายเลยนะครับ หลายคนก็มาจากทหารพรานจู่โจมโดนยุบก็เข้ามาอยู่ในกองร้อย ที่ นี่น่าจะอยู่3 กองร้อยนะครับมีลงมา3 กองร้อย ปะปนกันไป โอเคครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ ชายแดน ให้ฟังอีกครับผม